เด็กชล อะคาเดมี่นะครับ
2 3 1 2 3 ขออนุญาตมองกล้องนี้ด้วยนะครับ 1 2
ขยับมาหน่อย
ขยับกลับมาหน่อยครับ
พี่คะขยับหน่อย
ขยับกลับมาหน่อยครับ
ทองได้ฟรีคิก โอ้โหเรียบร้อยนะครับพานทองขึ้นนำปอพันนะครับ1-0จากลูก กัปตัน เล่นเข้าไป โอ้โหเรียบร้อยครับจากทำการประตูของกัปตันเบอร์ 23นะครับ กัปตัน โอ้เรียบร้อยครับใบยงนะครับทำประตูให้พานทอง นะครับขึ้นนำปอพันเอฟซีนะครับ3-0นะครับลูกนี้
เอา1 2 3เฮ้
ใช่
ลูกของตูนเนี่ยสดจริง